อ่าพัดมาสวยๆคูณเข้าไปเก้าสิบบาทจ้ะแม่วายมาดอกนี้คูณเข้าไปอีกสามสิบสี่บาทโอ้โหเต็มแผงคูณหกไปสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า ยังไหลต่อไปยี่สิบสี่บาทเบาๆเอมาอีกดอกนี้ยี่สิบสี่บาท เรื่องวันซุปเปอร์
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้ Noah มาอยู่ในเกม Lucky Neko แล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานอยู่นะ นานพอสมควรอยู่นะ เพราะว่ามันดูดไงก็เลยแบบไม่ได้เล่นนะ Noah พกทุนมาที่ ห้าร้อย บาทจ้า จะเดินเบ็ดไปที่ สิบ บาทแล้วกันวันนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยตั้งแต่ เอ่อ เบ็ดแรกเลยนะ อ่ะ ออโต้ไปที่ ห้าสิบ หมุนเด้อ จะไม่เปิดเทอร์โบนะ ช่วงนี้ Noah แบบไม่ค่อยเปิดเทอร์โบเท่าไหร่ ปกตินี่แบบจะชอบเปิดเทอร์โบเพื่อความรวดเร็วไง แต่ก็เงินเราก็ไหลเร็วตามด้วยนะ วันนี้ จะดูดอีกหรือเปล่า จะดูดเราอีกหรือเปล่า ถ้าดูดนี่ก็ น่าจะพักยาวๆเลยนะ โอ้ ลางไม่ดีอีกแล้ว scatter ว่ายังไง กะว่าจะกระชากเฉยๆนะ เข้าเฉยเลย หมุนฟรีสิบหมุนจ้า หรือว่าดวงเราจะมาแล้ว อย่าบูลลี่นะ อย่าบูลลี่น้องนะ ให้อาหารไปเยอะแล้วนะ จะไม่คายมาให้กันบ้างเหรอ แมวทองสวย คูณเข้าไป ห้าร้อยหกสิบ บาท ตอนแรกนึกว่าจะไม่มานะ แบบเงียบกริบ อ่า เบาๆไปที่ สี่สิบแปด บาท เบาเจ๊ง เบาเจ๊ง รางวัลซุปเปอร์เมกา หกร้อยสี่สิบ บาทจ้า โอ้โห ไม่มาเลย จบละ ยอดรวมอยู่ที่ หกร้อยหกสิบสี่ บาท ถือว่าเข้ามาเอาค่าปั่นต่อแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้อยู่ปังอยู่ ไม่แย่ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรทำตามนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ สวย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สวย รางวัลเมกา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะแม่ ดอกเดียวเนี่ย แต่มันมีตัวแมวไง คูณสองสวยๆไปเลยจ้า คูณไปสองบาทเบาๆ โอ้โห มา เจ็ดสิบสอง บาท เอ๊ะ สวยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทจ้า พัดไหล วายมาแบบนี้สวยๆอีก สิบหก บาท โอ้โห นึกว่าจะเชื่อมไปข้างหลัง โอ้โห เกิน เมื่อกี้แบบแถวสามบาทมันไม่มีสิบอะ มันก็เลยไม่ไหล โอ้ย น้องอาร์สะอึกว่ะพี่ๆ โอ้ย สะอึก สวย สิบ อ่า มา วายขึ้นแบบนี้ โอ๊ย ชูชิไหล ชูชิ ซูชิ ชูชิ <laughs> เต็มแผง เก้าสิบห้า บาท โอ๊ย โอ้ มันสะอึกอะ อ่ะ ดอกนี้ ยี่สิบ บาท ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ รางวัลก้อนโต สองร้อยเก้าสิบหก บาท scatter ไม่มา ให้ลุ้นอีกแล้ว สวย มาแล้ว รอบนี้รอบที่สองนะ โอ๊ย สะอึก ไม่ไหว มา สวย ไหลต่อที่ สี่สิบ บาท ซูชิ แซลมอนไหลต่อ เบาๆ เจ็ดสิบสี่ บาทจ้ะแม่ มาอีกไหม เออ เบาๆไป สวย หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท ไหลต่อไปที่ ห้าร้อยสี่ บาท รางวัล super mega หกร้อยสามสิบ บาทจ้า รอบนี้ก็คือกำไรอยู่ อยู่นะ มารางวัลรวมอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ บาท สวย คูณเข้าไป โอ้โห หนึ่งบาท โอ้โห สะอึกจนเอ๋อแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อู้ดอกนี้สวยคูณสี่เข้าไปสามร้อยหกสิบ เจมาไหลต่อไปที่ สามสิบหกบาท มีตัวไหลไหม เออ คูณสี่เข้าไปห้าสิบสองบาท เจ ขอเคได้ไหม หรือว่าพัดอ่าพัดมาสวยๆ คูณเข้าไปเก้าสิบบาทจ้ะแม่ วายมาดอกนี้คูณเข้าไปอีกสามสิบสี่บาท โอ้โห เต็มแผง คูณหกไปสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า ยังไหลต่อไปที่ยี่สิบสี่บาทเบาๆ เอมาอีก ดอกนี้ยี่สิบสี่บาท <laughs> รางวัลซุปเปอร์เมกะหนึ่งพันยี่สิบเจ็ดบาท โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ มันไม่ไหวจริงๆ มันสะอึกอะ เออ เบาๆ ยังไงต่อ โอ้โห หลังๆมานี่คือเงียบเชียบ กอง สวย สองร้อย สี่สิบบาท โอ้โห ไหลต่ออ่อนนะเนี่ย สิบไหล สวย วายขึ้นแบบนี้ ไหลต่อได้ไหม อะ มาอีก เต็มแผง สิบบาทเบา เอา ไปต่อที่เก้าบาท อะไรไหลต่อ ขอคมไฟ โอ้โห จะได้คมไฟไม่มา รางวัลก้อนโต สองร้อยเก้าสิบหก บาท สวยนะเนี่ย ดอกนี้สวยนะ ปิดท้ายสวยมาก อันนี้คือ ห้าสิบ หมุน ไม่ ไม่มี ไม่มีไอ้นั่นนะ พี่ๆ ไม่ออโต้นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่เทอร์โบนะเนี่ย ยอดรวมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทจ้า ใครที่อยากไปลองก็สามารถไปลองกันได้นะ สำหรับสูตร อะไรวะ เดินเบ็ดห้า ห้าสิบหมุน อ่า เดินเบ็ดห้าสิบหมุน เบ็ดสิบบาทนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ Noah หน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า